สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนเข้าสู่บทเรียนวันนี้ คุณครูมีกิจกรรม Brain Gym แก้ว กะลา ขัน โอ่ง มาให้เด็กๆ ได้ฝึกพัฒนาสมองกันนะคะ เด็กๆ ลองทำท่าตามคุณครูนะคะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เป็นไงยากไหมคะ
เด็กๆลองทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและพัฒนาสมองของเด็กๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ